เนาะเพราะว่าไม่ได้ฟังมาตั้งนาน
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอสักช็อต
อะไร
ไม่ต้องเดี๋ยวเลยขอสักช็อต
อะไร
เมื่อกี้พูดถึงพูดอีกทีพี่หมากครับพี่คิมอยากฟัง
พูด ครับ พูดทุกคืนเลย
โอ้ย
พูดให้ได้ยินทุกคืนเลยจ้าใช่ไหม
ต้องยอมเขาจริงๆแต่ว่าพูดออกไมค์ให้ได้ฟังกันหน่อยได้ไหม
อะไรพูดว่าอะไรครับ
เนี่ยอ่ะที่พูดทุกคืนนี่แหละครับ
ฮะ Good night นะ
พูดกุดไม้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นแล้ว
Good night นะ
อ่ะมานั่งพูดคุยกันนะครับเชิญ
ค่ะ
ได้ครับ
เลยครับไงทุกคน happy ไหม ตากล้องครับซูมเขาและเธอกันไปเลยนะฮะไม่ต้องมาซูมหน้าแบบนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเก็บภาพกว้างด้วยซูมไปเลยเนี่ยบ้านพี่หมากเป็นไงหล่อคนละเรื่องเลยจริงๆโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่คิมด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างทั้งสองท่านรู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้มาเจอกับทุกคนเยอะขนาดนี้พี่คิมครับ
ค่ะ
โห
โอ้
นานแค่ไหนแล้วอ่ะ
ใช่คือเราอะไม่ได้ออกงานคู่มาสักพักแล้วเนาะ
ใช่ต้องขอบคุณมากๆเลยนี่
นานมาก
เอาเหรอ
เป็นงานแรกมั้งที่แบบนานมากๆอ่ะ
เอาเหรอ
เออที่เรา
ๆหลังจากที่แบบขอกันมาเนาะ
เออจริงจริงจริง
จริงเหรอ
โอ้
ใช่
จริงเหรอครับ
ค่ะ
หลังจากที่ขอกันมานี่แบบเป็นงานแรกๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับอุ้ย
ก็มีแบบปะปายแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบเจอทุกคนขนาดนี้อะค่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้ยิ่งใหญ่สุดแล้วปรบมือให้กับ Coway ด้วย ทำให้เราได้มาเจอกัน
ใช่ครับ
ขออนุญาตทำตัวเหมือนพี่ๆสื่อมวลชนครับวันนี้อาจจะต้องสัมภาษณ์น้อยหน่อยนะฮะเพราะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้บนเวทีด้วย แชร์ให้ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับไหนๆได้มาเจอกันสองคนเนอะหลังจาก
ค่ะ
ครับ
ที่ขอไปที่เรียบร้อย ให้พี่หมากแล้วกันหรือว่าพี่คิมก็ได้จริงๆแล้วเล่า moment การขอให้ได้ฟังกันหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อวันนั้นน่ะเหรอ
วันนั้นย้อนไป
อยากรู้อะไรอ่ะ
อยากรู้ทุกอย่าง เรามีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงฮะ
เออเหรอ
ขอไม่เกินทุ่มหนึ่ง ขอไม่เกินทุ่มหนึ่งแค่นั้นเอง
จะบอกว่าถ้าเล่าหมดอะยาวยาวมาก แล้วก็จะบอกว่าวันนั้นน่ะตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็
อ่าฮะ
เขาทำตัวไม่ถูกเนาะนี่สังเกตได้ตอนแรกก็แบบพยายามคีปคูลไง
เออ
เออ
เออเช้าวันนั้นคือแบบเขาอยากทำอะไรก็พาไปไปว่ายน้ำ
สปาไป
ไปสปาไปอะไรอย่างนี้แล้วผมก็แบบดูนาฬิกาเอ๊ะนัดเพื่อนไว้นี่หว่าเฮ้ยเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ
เออเออ
เออ
ส่วนเราอ่ะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอีก2 วันเราจะกลับไทยแล้วอ่ะทำไมไม่ชิลอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหลืออะไรที่จะต้องแบบไปทำอะไรที่มัน on time แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ้าววันนี้อยากจะอยู่โรงแรมอ่ะอยาก
อ่าฮะ
เออ
จะชิล ทำไมต้องมาเร่งเราด้วย
แต่งหน้าแต่งตัวช้าไปหมดเราก็
อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เงี้ยเออ
เออ
แล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็พาไปหลงด้วยตอนแรก
ใช่
พาไปหลงก่อน
พาไปผิดที่ด้วยพาไปเดินเที่ยวในโรงแรมไปเรื่อยเลย
อ๋อเหรอ
คือจริงๆจะพาไป garden ใช่ไหมเป็นสวนแบบ
ใช่
garden แต่ว่าเราหากันไม่เจอค่ะคือเขาก็บอกเราว่าแบบอยากไปถ่ายรูปตรงนี้อยากไปถ่ายวิดีโอ
อืม อืม
ก่อนที่จะไปกินข้าวไม่ใช่อะไรหรอกโมโหหิวครับ
ทำ ใช่ โมโหหิวมาก
โมโหหิว
แล้วก็งงว่าทำไมถึงไม่พาไปกินข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออสักทีสักทีจะถ่ายรูปก่อนทำไม
ใช่ ค่ะ
แต่เราคือแบบว่าเรานัดไว้ตรงนี้แหละ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่คือจุดนัดพบเลย
เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปในวิดีโอก็จะยังได้ยินเสียงคิมบ่นตลอดทางคือตอนที่แบบ
<laughs> ต้องตัดออกอะพี่ต้องตัดออก
ที่แบบถ่ายแล้วแต่เราอ่ะไม่ได้เห็นไทยมันแบบเป็น
เออ
garden เรียบๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเอากล้องส่องขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงคิมเบอร์ลี่แบบบ่นว่าเขาไม่ให้เข้ามาหิวแล้วกลับไปกินข้าวก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเดินเดินแบบโมโหหิว
เออ
ใช่ครับแล้วก็จนถึงเวลานั้นก็ตามที่เห็น
น่ารักมาก อ่า เอ
นะ
ใช
ใช่
อที่
่
เอ้ย
โมโหหิวนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอยากกินแบบกินจานในๆไง จะได้กินใจนานๆเนี่ยฮะ
เอ้ยเราอึ้งไปนิดนึงเมื่อกี้
แล้วเอาผวนซะหน่อยเออ
เอออ๋อครับผม
อ๋อแล้วก็เป็น moment นั้น
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่ะ fast forward มาถึงช่วงนี้ใกล้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เขาดาว begin เรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
จัดงานอะไรอัปเดตนะครับขั้นตอนอะไรไปถึงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เอาจริงๆก็เหลืออีกไม่ถึง2 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
อีกเดือนกว่าๆเองก็จะถึงวันงานแล้วครับผม
อืม
เป็นไงครับจัด คุณ plan ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
งานที่อิตาลีส่วนใหญ่จะเป็นคิมเป็นคน plan นะคะแต่ว่างานในไทยให้เขาเป็นคน
อ่า
plan แล้วค่ะ
โอเค
ใช่
ใช่
แล้วหลังมาผมถามเรื่องงานในไทยนะไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ฉันแบบให้ฉันทำให้ผมทำเลย
เทแล้ว เททุกอย่าง
เทเท
เอาเหรอ
เลยเพราะว่าแบบคุยกับต่างประเทศอะมันต้องแบบส่งอีเมลเป็นภาษาอังกฤษส่งทุกอย่างดิวทุกอย่างเองหมดเลย
อ่า เออเออ โอ้โหย โหดมาก
ครับเก่งมาก
ใช่
ใช่แล้วก็นอนไม่หลับด้วยบางวันก็ตื่นมาต้องแบบกินยานอนหลับ
ตื่นมา เออตื่นมาดูอีเมลกลางดึกอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
โอ
เออ
้
แบบ เมลาโทนินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาไม่เพราะว่าเขาคนที่ตอบเมลมาเขาคนละ time zone กันไงเขาก็เลยแบบเออทักมาดึก
ใช่ เขาอาจจะตอบมาตอนดึก
ใช่อันนี้ก็ต้องตื่นมาตลอด
โอ้โห
ใช่ครับ
เต็มที่มากสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ90% แล้วค่ะ
โอ้
ใช่
ครับผม
เยอะอยู่นะฮะเลยนิดเดียว
ครับ congrats สำหรับคุณด้วยนะฮะ
โอ้ย
ใช่
แหม
10 วันหลังจาก
อ่าใช่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
คะยินดีด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ยขอบคุณมากครับ
เย้ใครเป็นคนขอใครครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
วันนี้ไม่ใช่ซีนแบบเดี๋ยวก่อน พี่มา อันนี้ซีนคุณสองคน
เอารอ
เราอยากรู้เรื่องคนอื่นบ้าง
เออ
เอออยากรู้
เอาละฮะอ่ะสคริปต์ครับผม <laughs> แต่ก็นั่นแหละใช่เพราะว่าสองท่านนี้คือ14กันยา
ครับผม
ค่ะ
อันนี้24กันยา
ใช่
10 วัน10 วัน
10 วัน
10 วันเท่านั้น
รอชมเดี๋ยวรอชม
เป็นวันดีวันดี
รอชมรอชมนะครับมีอะไรอยากให้ช่วยยินดีมากๆเลยนะครับโอ้ทั้งงานอิตาลีแล้วก็งานที่ไทยด้วย
ครับ ครับ ใช่
โอ้ขอบคุณมากใช่ค่ะ
เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่คือแบบความพิเศษของทั้งสองคนนี้เลยที่แบบว่ากำลังเตรียมงานอยู่แล้วก็ตั้งใจทำงานไปด้วย
ค่ะ
ครับ
เนอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะผมแล้วก็อะไรอีกเรือนหอเห็นไหมก็บอกแล้วก็ถามแทนพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมดเลย
เฮ้ย เอ้ถามทุกเรื่อง
<laughs> เรือนหอ
ยินดียินดีถามเลยครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้
เรือนหอเป็นไงบ้าง
เราก็พยายามเร่งเพราะว่าเราก็มีแผนที่จะ ทำอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับบ้านด้วย
อ๋อฮะ
นะเร็วๆนี้ในอีกในเดือนอีกเดือนกว่านี่แหละ
อ่า
ใช่ครับก็พยายามเร่งแล้วก็ทำให้มัน สำเร็จ เพราะว่ามันก็จริงๆ
ครับ
ตอนนี้มันก็เกิน plan มาสักพักแล้วเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ interior จริงๆ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหลือแบบพวกเก็บงาน
อืม
detail ปูกระเบื้องนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ครับ
เยี่ยมเลยสบายมากอ่ะถามประมาณนี้พอหอมปากหอมคอนะฮะ
ฮะ
<laughs> อ้าวแต่แน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่ต้องถามคือไลฟ์สไตล์ที่ maintain เรื่องของความ healthy ตลอดเวลาทีมงานฮะบอกแล้วไม่ต้องซูมแบมซูมสองคนนี้เลยนะฮะสวยหล่อได้อย่างนี้แล้วให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะฮะยังอีกปั๊บ
ครับ ยัง
ตัดคู่ตัดเดียวตัดที่หมากก็ได้พี่เอออย่างนี้ดีกว่าดีไหมทุกคน เนอะ
ครับ
หางตาเห็น <laughs> ว่าหน้าตัวเองใหญ่มากนะอยู่ด้านหลังนะครับอ่ะคุยกันต่อเมื่อกี้อ๋อ healthy lifestyle
ครับ
ค่ะ
เป็นสองคนที่แบบ healthy มาก
ใช่
อยากให้แชร์ให้ฟังว่ามีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างในการดูแลตัวเองครับ
คือก็อย่างเราก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วแล้วว่าจะดื่มน้ำแบบเยอะมากเราเป็นคู่ที่แบบดื่มน้ำเยอะมากๆเลยอะค่ะแล้วก็
ใช่
อืม
การพักผ่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างช่วงนี้คือทั้ง
อืม
plan งานแต่งแล้วก็ทั้งแบบต้องดูแลรูปร่างของตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ ต้อง maintain time ให้มันแบบ balance ให้มากที่สุดอะค่ะ
ใช่ แล้วก็ผมเชื่อว่าใครที่ ดื่มน้ำมากๆอ่ะแล้วก็ดื่มน้ำจริงๆเนี่ยจะแยกออกว่าน้ำชนิดไหนเป็นน้ำชนิดไหนถูกไหมแบบ
อืมอืม
เออใช
รสชาติมันจะไม่ค่อยไม่เหมือนกัน
่
ใช่
บางอันก็จะหวานปะแล่มปะแล่มบางอันก็จะแบบเอ้ยรสชาติ
เออ
มันดีหรือมวลน้ำเองมันก็แบบเกี่ยวนะบางทีอ่ะใช่ถ้าคนดื่มเยอะๆจะรู้ครับผมก็เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องความสะอาดด้วย
อืม ใช่ เนอะ ครับ
มันก็ต้องสะอาดจริงๆ เราถึงจะแบบเชื่อมั่นว่าเออมันทำพอเรากินเข้าไปมันก็ทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูกนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วคือสำคัญ
ค่ะ
ใช่
สำหรับมนุษย์ทุกคนเลยนะครับคือน้ำก็อยู่ในร่างกายเราน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็อย่างที่พี่หมากบอกขีดเส้นใต้คำว่าน้ำที่มีคุณภาพ
ครับ ใช่
เนาะ
ใช่ฮะ
ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ CowayPrime ที่เราเปิดตัววันนี้นะฮะมอบให้ได้เลยจริงๆแล้วทุกๆรุ่นเลยที่ผ่านมาโดยตลอดรวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกมากๆเพราะว่าไลฟ์สไตล์ทั้งสองคนก็น่าจะเร่งรีบมาก
แล้ว
ใช่ครับเราก็ต้องการอะไรที่แบบเขาเรียกว่าตอบโจทย์แล้วก็
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันต้องครบ
ๆอืม
ถูกไหม
ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้
ฮะครับ
ได้
แอบไปชมมาค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
จะบอกว่าเรื่องของดีไซน์อ่ะสวยมาก
เออ
ดูมีความแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย
อ่
ครับ
ซึ่งคิมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบสวยด้วยแต่ว่าที่
า
มาก
สำคัญเนี่ยก็คือต้องฟังก์ชันใช้งานแล้วแบบ
ฟังก์ชันครบ
เนาะ
และอีกอย่างที่สำคัญรู้ไหมผมเพิ่งพูดกับน้องเมื่อเช้าเลยเวลาซื้อของต่างๆเนี่ยก็ชอบดูตามอินเทอร์เน็ตว่าแบบเออจะซื้ออันนี้จะซื้ออันนี้ผมบอกตลอดเลยว่าบริการหลังการขายเป็นยังไง
ครับ อ๋
เออ
อ่
อเออ
ใช่
าถูกไหมเราต้องให้ความสำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ย
จริง
มันไม่มี shop แล้วแบบเขาเรียกว่ามันไม่มีคนดูแลเราต่อจากนั้นถูกไหมเออ
อืมอืม เออเออ ใช่แล้ว
อันนี้ก็สำคัญมาก
อันนี้คือพูดถึงทุกอย่างที่เราจะเลือกใช้เลือกซื้อยิ่งตอนนี้สร้างเรือนหออยู่ด้วยใช่ไหมฮะงั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ทั้งสองท่านพูดมานะ
ๆใช่ ครับ ถูกต้อง
CowayPrime ตอบโจทย์หมดเลย
ครับ
นะครับดีไซน์ก็สวยการันตีด้วย award นะฮะ